ก้อยหอย ก้อยหอยเชอรี่พี่น้อง ก้อยหอยเชอรี่ ต้มใหม่ๆ คั้นน้ำอย่างดีแล้วพี่น้องนี่ คั้นน้ำเกลือ วัตถุดิบเฮาก้อยหอยพี่น้อง ผักหอมเฮาก็ซอยไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ผักหอม รวมทั้งบักพริกบักนาว ปลาแดกน้ำปลาผงชูรสข้าวคั่วหัวหอมบักพริกผงพี่น้อง มามามาก้อยนำกันเบิ่งวิธีก้อยเด้อพี่น้องเด้อ อ่า เอา ใส่น้ำปลาไปก่อน ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง หอยพี่น้องหอย ก้อยหอยเผ็ดเผ็ดสมสม นัวๆนี่พริกป่นพี่น้อง ใส่พริกป่น ป่นเราจะใส่หลายก็ได้เรากินกับเอา มันจะเผ็ดโพด ใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง ปลาร้าปลาแดก มันสิเข้มพี่น้องมันสิเข้ม ผงชูรสพี่น้อง ตามใจชอบเด้อพี่น้องเด้อ นี่บักนาวสดๆพี่น้อง นาว โอ้ นาวยามนี้น้ำหลายหลาย นะ อืมน้ำบักนาวก็ส้มๆเด้อพี่น้อง หอยเฮาต้ม คั้นน้ำเกลือดีๆเด้อพี่น้องออกดีสามสี่น้ำขาวจนพูนเลยกรอบๆอ่ะนี่ หอม หอมมัน ใบหอมมันใส่ก่อนพี่น้อง คนคนคนบัด ใส่ใบบักกูดพี่น้องโอ้อย่าลืมลืมชื่อ นะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องใส่ หอมลงไปเลยพี่น้องบัดนี้ หอมรวม ลงไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวแซ่บบ่หอมหอม หอมพริกกับขั่วหัวหอมเราพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อืม มาชิมเบิ่งพี่น้องชิมเบิ่งก่อน อืม แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้วไปไป แซ่บแล้วแซ่บแล้วกินนำกันกินนำกัน มา